อ่ะพี่อัดแล้วนะ ตอนนี้พี่เอา Google Meet ลง น้องครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยน้องสามารถถามพี่ได้ตลอดเนาะวันนี้ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเอ่อพี่ขอมาทบทวนก่อนละกันนะครับ ขอมาทบทวนเนาะทบทวนนะครับปึ๊บนี่พี่เอาไว้หน้าบนสุดเลย ทบทวนเรื่อง Simple Harmonic นะครับ ใช้สีดำทบทวน SHM ของเรากันนะ เฮ้ย ถามก่อน เห็นภาพชัดเจนกันไหม เห็นภาพชัดเจนกันไหม เออ พี่ว่าคงจะต้องใช้ใน Google Google Meet กันนี่แหละ เออ นั่นแหละ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกัน น้องครับ น้องเห็นภาพพี่ชัดเจนกันไหมครับ เห็นภาพที่พี่เขียนชัดเจนกันไหม ช่วยตอบพี่หน่อย เพราะว่าพี่เป็นห่วงมาก โอเค ชัดนะ โอเค ทบทวนนะครับ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยครับ มันเป็นการเคลื่อนที่ที่ฟืบเริ่มต้นเนี่ย อ่ะ ตัวเนี้ย ณ ตำแหน่งตรงเนี้ย เขาจะเรียกมันว่าจุดสมดุลถูกไหมครับ สมดุล ขอลดแสงลงมาหน่อยนะ โอเค จุดสมดุลนะครับ น้องครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ยืดออกมา อะไรก็ตาม ถ้าพี่ยืดออกมา ไอ้ส่วนที่พี่ยืดเนี่ยครับ มันเป็นระยะทางเนอะเนี่ย ส่วนที่ยืดตรงเนี้ยครับ ฟืบตรงนี้ เป็นระยะทาง แต่ระยะทางตรงนี้ครับ ที่มันไกลที่สุด ระยะทางเนี่ยมันมีเท่าไหนก็ได้ แต่ถ้าระยะทางที่ไกลที่สุดตรงนี้ครับ เขาจะเรียกมันว่า x นะครับ มีค่าเท่ากับ amplitude นะครับ นี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ โอเค ต่อกันนะน้องๆนะ อืม อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ถ้างั้นขอเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนิดนึงอืมโอเค น้องครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าไอการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยครับ สิ่งที่พี่อยากจะให้สนใจเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่จุดหรอก จุดริมสุดตรงนี้นะ จุดริมสุดตรงนี้ จุดริมสุดตรงนี้ครับ มีอะไรบ้างที่มัน max ครับ ตัว A เนี่ยมัน max ถูกไหมครับ ความเร่งเนี่ย max แล้วตัว x เนี่ยครับก็คือระยะทางนะ หรือเราจะเรียกว่าระยะทางที่มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ครับเขาจะเรียกมันว่า amplitude แต่อย่างที่เรารู้ครับว่าจุดที่มันไกลที่สุดเนี่ยครับ ตัว v นะครับมันมีค่าเท่ากับเลขศูนย์โอเคนะ แล้วจุดที่มันเป็นสมดุลอ่ะจุดสมดุลอยู่ตรงไหน แล้วไอ้ตรงจุดสมดุลตรงนี้ครับเนี่ยจุดสมดุลตรงนี้หมายความว่าไอ้ตัวสปริงเนี่ยครับมันก็หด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 เข้ามาเนาะอยู่ตรงจุดสมดุล จุดสมดุลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างที่เรารู้ครับตัว A เนี่ยแน่นอนนะตัว A เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีค่าเท่ากับเลขศูนย์ความเร่งเท่ากับศูนย์แน่นอน การกระจัดครับเวลามันเข้ามาอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยครับเนี่ยหดเข้ามาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่ยืดออกไปไหนมันไม่หดหายไปไหนมันอยู่ตรงสมดุลถือว่าให้ตรงกลางเนี่ยครับจุดสมดุลเนี่ยเท่ากับศูนย์เนาะเสร็จแล้วความเร็วนะความเร็วตรงนี้ครับสำคัญที่สุดเลยไอ้ตรงไอ้ตรงที่มันสมดุลเนี่ยครับความเร็วเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ max โอเคจบเท่านี้นะครับแล้วเวลาเราจะหาเนาะเวลาเราจะหานะครับขอสรุปสูตรให้นะครับสรุปสูตรให้หน่อยนะสูตรของเราครับตัว x นะครับ x เนี่ยเขาจะเรียกมันว่าการกระจัด การกระจัดคือการที่มันห่างออกมาจากสมดุลนะครับอ่ะเออจะห่างไปทางไหนก็ได้นะครับอ่ะห่างไปทางซ้ายห่างไปทางขวาอะไรก็ได้แล้วแต่เสร็จแล้วตัวอีกตัวครับที่เราจะต้องเอามาใช้คำนวณกันตัว v นะครับตัว v v ของเราคือความเร็วเนาะแต่อย่างที่รู้ครับความเร็วเนี่ยสูตรที่เราใช้นะครับเราหามาจากสูตรที่เราใช้เราหามาจากเรื่องวงกลมเนาะเราจะได้เป็นอะไรครับโอเมก้ามีค่าเท่ากับ square root amplitude กำลังสองลบกับ x ยกกำลังสองอันนี้คือสูตรของเรื่องความเร็วนะครับโอเคไหมอ่าได้อันนี้หนึ่งตัวแล้วนะต่อไปนะความเร่งนะตัว a นะครับความเร่งของพี่นะครับมีค่าเท่ากับโอเมก้ายกกำลังสองแล้วก็ x เห็นปะ x ของพี่เนี่ยมันคือการกระจัดว่ามันห่างมาจากตรงกลางเนี่ยตรงไหนอย่างเช่น แอมพลิจูดสุดอยู่ตรงนี้นี่แอมพลิจูดสุดอยู่ตรงนี้ห้าเมตรสมมุตินะครับห้าเมตรแต่พี่เนี่ยสนใจแค่ว่าเฮ้ยมันออกมาจากจุดสมดุลเนี่ยครับมันออกมาจากจุดสมดุลตรงเนี้ยสมมุติว่ามันออกมาสองเมตรเออไอออกมาสองเมตรนี่แหละณตำแหน่งตรงเนี้ยความเร็วมันมีเท่าไหร่ความเร่งมันมีเท่าไหร่เออเราก็เอาอีเลขสองเมตรเนี่ยเห็นไหมมันห่างมาจากจุดสมดุลตรงนี้ครับสองเมตรอีสองเมตรเนี่ยเราก็คอยเอามาแทนในตัว x แบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยมันคือสามตัวที่เราใช้หานะการกระจัดความเร็วความเร่งมีแค่นี้เลยครับน้องๆครับและต่อไปนะครับสูตรที่เราจะใช้กันนะเราจะศึกษากันอยู่สองเรื่องนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งอ่ะตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่เราจะเอาชอบมาหากันมากๆเลยก็คือหนึ่งครับลูกตุ้มนาฬิกา จ๋า จริงปะภาพ delay มากเลยเหรอ ยังไงนะ เออเออเล่าให้ฟังหน่อยดิ ภาพมัน delay ประมาณขนาดไหน เอาจริงป่ะ โอ้ถ้าพี่พูดจบแล้วยังเขียนไม่เสร็จ โอ้ทำไม โอ้ แปลกเหมือนกันเนาะว่าทำไมมันถึงไอ้นี่ขนาดนี้เนาะเออถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอเออถ้างั้น ถ้าพี่เปลี่ยนอินเทอร์เน็ตมันจะดีขึ้นไหมนะ เออโอเคน้องครับ เดี๋ยวพี่ขอลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตนิดหนึ่งนะครับ โอเคไหม หรือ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  วันนี้มันจะเป็นการทดลองใน Discord กันดีวะ <laughs> เออสมัคร Discord กันมายัง ถามนิดนึง สมัคร Discord อะไรนะ ยังเลยเหรออืม ถ้างั้นอ่ะอันเริ่มต้นเดี๋ยวพี่ขอลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตก่อนนะ เดี๋ยวพี่แชร์ไปให้ใหม่นะน้องนะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอเขียนสูตรตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนนะ ลูกตุ้มนาฬิกานะครับ โอเมก้ามีค่าเท่ากับ root G ส่วน L เสร็จแล้วตรงนี้เรื่องสปริงนะครับ สปริงเนอะโอเมก้านะครับ มีค่าเท่ากับ root K ส่วนด้วย M เนาะอ่ะวันนี้มีเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน โอเคน้องครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเออเข้า Google Meet มาใหม่นะ เดี๋ยวพี่ขอลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตนิดหนึ่งนะ โอเค แป๊บเดียว อ่ะเดี๋ยวพี่ขอหยุดแชร์อันนี้ก่อน